สวัสดีค่ะ ที่ถืออยู่ในมือชมพูตอนนี้นะคะนั่นก็คือ Samsung Tab S6 Lite ค่ะสำหรับรุ่น Wi-Fi เนี่ยราคาอยู่ที่ 11,990 บาท และรุ่น 4G LTE ราคาอยู่ที่ 14,990 บาทค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้มาพร้อมกับ S-PEN ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องต่อบลูทูธสามารถหยิบจับใช้งานขีดเขียนตอนไหนก็ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ จะเป็นในส่วนของรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น 4G LTE สำหรับสีนั้นนะคะมาด้วยกันทั้งหมด
Okay.
2 สีในรุ่น 4G LTE นะคะ จะเป็นสี Off-Road Grey แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Angora Blue สำหรับในรุ่น Wi-Fi ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งสีค่ะ นั่นก็คือสี Chiffon Pink นะคะ บอกเลยว่าสีเนี่ยสวยเรียบหรูโหดูละมุนมากเลยนะคะสำหรับตัวแท็บเล็ต S6 Lite ตัวนี้ค่ะ เรามาดูดีไซน์กับ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ในเรื่องของตัวน้ำหนักตัวเครื่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหยิบจับเนี่ยกำลังพอดีมือนะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 465 กรัมนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ 10.4 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ LCD TFT นะคะ ความละเอียดของหน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus แต่ว่าเท่าที่ดูสีของหน้าจออาจจะดูซีดไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วนะคะ พอเราเข้าไปดูในส่วนของ YouTube Netflix ต่างๆนะคะ ก็สีสันเนี่ยสดใสดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้นะคะ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสเตอริโอคู่ แล้วก็ยังเป็นลำโพงนะคะ สามารถเปิดเสียงแบบ Dolby Atmos ได้เหมือนเดิม แต่ว่าลำโพงในตัวรุ่นน้องตัวนี้นะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวจะมีด้านล่าง 1 ตัว แล้วก็ด้านบนเครื่องอีก 1 ตัวนะคะ ตัวขอบเครื่องด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นพอร์ตชาร์จ Type C มาให้ ซึ่งตัวนี้นะคะก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 7,040 มิลลิแอมป์นะคะโอ้ก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยเหลือๆนะ
Okay.
ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ไม่มีในส่วนของ Connector Book Cover Keyboard มาให้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากใช้อุปกรณ์แบบครบๆ ก็สามารถที่จะใช้คีย์บอร์ดแบบบลูทูธได้นะคะ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องตรงนี้ค่ะ มีเป็นปุ่ม Bixby มาให้แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะคะถาดใส่ซิมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะในรุ่น 4G LTE ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่เป็นตัว Micro SD card สูงสุดได้ถึง1 เทราไบต์เลยทุกคน สามารถที่จะใส่นะคะ Nano SIM ได้ด้วย ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นแถบแม่เหล็กเราสามารถที่จะนำตัว S-PEN ตัวนี้แปะเข้าไปแบบนี้ได้เลย ต้องบอกว่าดูดติดกันค่อนข้างแน่นเลยสะบัดสะบัดสะบัด สะบัดต่อไม่รอแล้วนะคะ <laughs> ไม่หลุดด้วยนะทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวลองดูว่าเราสามารถที่จะไปวางไว้ตรงอื่นได้ไหม อันนี้ข้างบนไม่ดูดนะทุกคน ด้านนี้ล่ะ มันก็มีความดูดอยู่นะ แต่เหมือนมันไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันติดด้านนี้นะ เพราะว่าเหมือนเขาวางตำแหน่งไว้แล้วนะคะ ว่าติดไว้ฝั่งนี้ อ่ะ ส่วนตัวด้านหลังตัวเครื่องนะ ก็เป็นสีด้านแบบนี้นะคะ ถามว่ารอยนิ้วมือก็มีบ้างนะ ก็สามารถเช็ดได้ไม่มีปัญหาอะไร ตัวกล้องนะคะ ตัวนี้เขาให้มาเป็นกล้องเดี่ยวนะ8ล้านพิกเซลสำหรับตัวกล้องหน้านะคะ อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะทุกคนก็สามารถที่จะถ่ายเซลฟี่วิดีโอคอลได้สวยงามอยู่นะเดี๋ยวลองกล้องดูสิ
Okay.
โอเคนะทุกคนก็ถือว่าละมุนอยู่นะ แล้วก็มีเป็นตัว Live Focus มาให้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะถ่ายแบบเบลอด้านหลังได้ กล้องหลังเนี่ยความละเอียด 8 ล้านก็สามารถที่จะสแกนถ่ายรูปถ่ายเอกสารส่งงานได้โอเคค่ะ ในส่วนของชิปเซตนะคะ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เขาให้ชิปเซตมาเป็น Exynos 9611 RAM 4 GB ROM 64 GB นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถที่จะเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB นะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 แล้วก็ครอบทับ One UI เวอร์ชัน2.1 มาให้หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน Samsung Tab S6 ตัวนี้นะคะ ที่บอกไปว่าเขามาพร้อมกับ S-Pen ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ต้องบอกว่าหยิบจับเนี่ยถนัดมือกว่าเดิมมากเลยนะทุกคน feel เหมือนจับดินสอแล้วก็มีแถบให้เราจับตรงนี้ปกติคือสมมติชอบจับเหมือนจับเวลาจับปากกาจับดินสอจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองเขียนบนหน้าจอดู อย่างเช่นในกรณีที่เราตรวจงานนู่นนั่นนี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าขีดเขียนเนี่ยก็สามารถทำได้นะทุกคน ถ้าใช้ในตัว Samsung Note นะคะ ก็สามารถที่จะขีดเขียนได้ง่ายมากเลย นี่นะ มีตัวอย่างเขียนเนื้อเพลงไว้นะคะทุกคน สามารถที่จะวาดรูปได้สีสันสวยงามนะคะ การจดการบันทึกต่างๆ คือต้องบอกว่ามันตามมือมากเลยนะทุกคนคือมันคือลายมือเราอะแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเขียนของเราเนี่ยให้เป็นตัวหนังสือได้ด้วยนะ คือในมุมของคนใช้งานนะทั่วไปที่สำหรับ short note การจดการเขียนบันทึกอะไรตรงนี้ชมพูว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับตัว S-Pen ตัวนี้ ที่สำคัญคือไม่ต้องชาร์จแบตไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดแล้วด้วย แล้วก็ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธให้มันวุ่นวาย
Okay.
คือหยิบขึ้นมาใช้งานขีดขีดเขียนเขียนได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือชอบเจ้า S-Pen ตัวใหม่ตัวนี้มากเลยค่ะ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายหน้าจอนะคะ เหมือนกันกับรุ่นอื่นๆเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแท็บเล็ตนะคะ ให้หน้าจอมาใหญ่ การใช้งานหลายหน้าจอเนี่ย มันก็จะทำให้เราเพลินมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะดู YouTube นะคะ แบบครึ่งหนึ่งของหน้าจอได้ สามารถที่จะเลื่อนดูฟีดข่าวต่างๆใน Facebook หรือเล่น IG หรือเราสามารถที่จะจด writer ต่างๆ หรือวาดรูปดูแบบไปได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มนะคะเมนู pop-up ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าจอได้ด้วยโอ้ก็เรียกว่าใช้งานเนี่ยแบบสนุกใช้งานหลายแอปพลิเคชันพร้อมกันได้นะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายมาก ซึ่งตรงเนี้ยเมื่อหน้าจอมันใหญ่ทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยก็ถือว่าในส่วนของสัดส่วนของหน้าจอเนี่ยมันกำลังดีเลย แล้วก็เพลิน ๆ ใช้งานได้คุ้มมากชอบมากเลยค่ะสำหรับตรงนี้ ต้องบอกว่าสำหรับการดูหนังหรือการรับชมคอนเทนต์วิดีโอต่างๆนะคะ ก็ให้สีสันที่สวยงามก็ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดจะเอาความคมชัดแบบสวยแบบเวอร์ๆเป็น AMOLED เนี่ยคงอาจจะเทียบกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับในการดู Netflix นั้นให้ความละเอียดอยู่ที่ HD ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยให้มาแบบเต็มจอมาก แน่นอนว่าสเตอริโอคู่แบบนี้นะคะ ก็เสียงเนี่ยโหมารอบด้านแบบนี้เลย ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงก็ต้องบอกว่าเพลินๆค่ะ ในรุ่น Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้ค่ะ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีในส่วนของโหมด Samsung Kids มาให้ด้วยนะคะ จริงๆ ตรงนี้ในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตตัวอื่นๆ ก็มีนะ แต่ว่าที่นำเสนอตัวนี้เพราะว่าแท็บเล็ตตัวนี้นอกจากจะเหมาะในเรื่องของการใช้งานแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะซื้อให้น้องๆ หนูๆ ตัวนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะควบคุมการใช้งานของตัวแท็บเล็ตตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นโหมดแบบเด็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อที่จะควบคุมนะคะในเรื่องของตัวคอนเทนต์ที่น้องจะใช้งานได้ด้วยนะ ซึ่งหน้าตาของฟีเจอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ก็บอกว่าในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยยังเล่นได้ชิลๆเพลินๆอยู่นะคะ ชิปเซ็ตเนี่ยก็ให้มาแรงพอสมควร เกมที่ชมพูลองเล่นนี้นะคะ ก็เป็นเกม PUBG นะในส่วนของการตั้งค่าค่ะ กราฟิกสามารถตั้งได้ถึง HDR HD Frame Rate ก็สามารถตั้งได้ถึง Ultra นะคะ ซึ่งชมพูได้ลองเล่นแล้วเนี่ยภาพอาจจะมีหน่วงๆนิดหน่อยนะในเวลาที่เราเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้ภาพหรือว่าการเล่นของเรามัน smooth ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ชมพูก็เลยมาปรับเป็นกราฟิกดี แล้วก็ frame rate สูงก็ถือว่าเล่นได้ไหลลื่นอยู่พอสมควรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตัวนี้ก็พอที่จะเล่นเกมเพลินๆได้นะคะ ไม่ติดปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดอยากได้ความคมๆของภาพนะคะ หรือเล่นให้มันไหลโอ้โหแบบลื่นหัวแตกไปเลย ตัวนี้อาจจะเน้นในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Samsung Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับความรู้สึกส่วนตัวที่ชมพูได้ใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะสำหรับน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนหรือว่าเด็กก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ ในส่วนของตัว S-PEN ที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการ short note การจดบันทึกต่างๆ สามารถวาดรูปขีดเขียนในเรื่องของการ draft งานอะไรตรงนี้คือค่อนข้างเหมาะมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเน้นไปทางในเรื่องของการเล่นเกมเลยตัวนี้คือจริงๆมันสามารถเล่นเกมได้นะ แต่ถ้าเกิดจะมาให้แบบว่าคุณภาพของการเล่นเกมแบบหนักๆหน่วงๆเลยอ่ะอาจจะ ไม่ขนาดนั้น ความรู้สึกส่วนตัวนะ ใครได้ใช้งานตัวนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ก็ลองมาแชร์ความรู้สึกกันด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ข้อมูลรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม เดี๋ยวชมพูจะแปะลิงก์รีวิวไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ชมพูต้องขอตัวลาไปก่อน
Okay.
และในคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันอีก ติดตามได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ